อ้าวเอลซ่าก็ออกมาจากกล่องแล้ว พร้อมหรือยังเอลซ่าพร้อมทำผมยังคะ แกะหนังยางออกใช่ไหม มีหวีอยู่ไหน มีอะไรบ้าง เขาให้อะไรมาบ้าง หวี แล้วก็อะไรอีก กิฟ กิฟใช่ปะแล้วก็หนังอะไร ที่มัดผมอยู่ไหนคะ ที่มัดผม อ่ะ แกะหนังยางก่อนลูก แกะหนังยางได้ไหม
ก็มีแบบนี้ของเอลซ่านะ นี่ มีแบบนี้มีนี่ผมสั้นนี่ผมยาวนี่ผมยาว
น้องเบลผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาว
อ่ะ แกะเปีย แกะเปีย แกะเปียออกมาก่อน แกะเปียออกมาก่อนดิลูก เนี่ยมันเป็นก้อนๆอยู่เนี่ย แกะออกมาก่อน โอเค เอาบีบเบาๆบีบเบาๆ จะทำผมทรงอะไรคะ ติดคลิปด้วย
หนังยาว
พอเบลดึงแล้วเอลซ่ามันหงายท้อง อันนี้มีการดึงใช้ปากดึง ให้เอลซ่าปล่อยผมยาวเหมือนเบลเหรอ ใช่ไหม มีกิฟต์ไหมคะ ติดกิฟต์ให้หน่อยสิ ติดกิฟต์สักอันนึงก็สวยแล้วลูก อ่ะไหน แม่ดูสิ ไม่เอาอันนั้นดีกว่าติดง่ายๆ สีม่วงอะลูก อ่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวขอเอา เดี๋ยว เดี๋ยว เกี่ยวไว้ เดี๋ยวขอเอากันดั้มทำ stop motion นะ
นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหันหน้ามาหน่อย เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย